สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวรอบคันรถแทรกเตอร์รุ่น L ติดตู้แอร์นะคะ ตัวนี้จะเป็น L5018 SP นะคะ สวยๆ ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นรถปี 66 นะคะ ส่วนทะเบียนใช้ปี 2566 นะคะ ผ่านการใช้งานที่ 500 ชั่วโมงนะคะ ตามระยะการใช้งานนี้ก็ถือว่าในราคานี้คุ้มค่าอยู่นะคะ 625,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ 625,000 บาทนะคะ คันนี้ดาวน์ 100,000 บาทนะคะ รอบๆคันยังสวยอยู่นะคะ ยางหน้ายางหลังติดมาเป็นยี่ห้อโอตานินะคะ ดอกยางเอ้ยยี่ห้อดันลอปนะคะ ดอกยางเหลือเยอะนะคะ ยางหน้ายางหลังติดมาเป็นยี่ห้อดันลอปดอกยางเหลือเยอะอยู่นะคะ ช่วงล่างไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ฝาครอบเครื่องยังสีสวยอยู่นะคะ สีเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของในห้องแอร์นะคะ หรือว่าในห้องคนขับนะคะ ก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ปุ่มเกียร์ต่างๆ ใช้งานได้ดีตามปกตินะคะ ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีสนิมขึ้นนะคะ ติดเบรกถ่วงล้อหลังมาด้วยเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของแถม ส่วนด้านหลังก็ไม่มีรอยเยิ้มเช่นกัน แขนกลางโซ่ข้างชุดเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆ ใหม่ๆนะคะ รถมือสองนะคะ ในราคาที่ 625,000 บาท ดาวน์ที่ 100,000 บาทนะคะ คันนี้ดาวน์ที่ 100,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันหน้าผานหลังนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบดันดินหน้าผานหลังนะคะ ปรับสภาพรอบคันพร้อมใช้งาน เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ตามจุดที่ลูกค้าระบุได้เลยนะคะ มีรับประกันหลังการขายด้วยบริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคเหนือภาคใต้นะคะ หรือว่าในเขตที่ใต้สุดหรือสูงสุดของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถจัดส่งได้นะคะ ถ้าไหนสนใจนะคะ แวะชมได้เลยที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ หรือว่าโทรสอบถามได้นะคะ 0942640798 ค่ะ 0942640798 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ L5018SP ติดตู้แอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นค่ะ